โอเค
อุ้ยลมมันพัดอะลมมัน
อ้าวมิกกี้พัง
ว่านฐาน
เอาถ่านหลุด
มิกกี้มาหาป่ามิกกี้อย่ามิกกี้ยิงก็ยิงดิ
โอ้โห
มา
นี่ไง
อู้ซองใหญ่
โอ้โห ลมมันพัด เฮ้ยมันทำแขนเอง อุ้ยยิงแล้วกระสุนมันอุ้ย ว้าว
ทางนู้นลูกลมไปทางนู้นลูก
ลมมันพัดไง
มิกกี้ไม่ใช่แบบนั้นสิมิกกี้มายืน กับเขา
โอ้ยอยู่บนท้องฟ้า
อือหือ
ว้าว โอ้ยแคน อุ้ยโอ้โหโอ้โห
มันจะมีแบบมีแบบเป่าเอาลูกโป่งเอาลูก
ใหญ่ก็มี
ใหญ่ออกจากลูกเล็กก็มี ต้องใส่
ดูของป๋า ไม่ใช่ต้องสบู่ใส่อีก เทต้องสบู่ใส่
ให้สบู่ เอาขวดใหญ่ไปไหม
เล่นได้ แค่จุ่มอ่ะก็พอแล้วครับ
ไม่มันหลุด นี่หลุดว้าว
โอ้ยบาซูก้า
มันไม่ค่อยออกอ่ะ
มันเป็นนี่ไงมันติดกัน
อ๋อ
มันติด
เติมสบู่ โอ้ โห ของป่าเจ๋งอ่ะ
ถึงเปล่า
โอ้ยโอ้โห
ถ้ามันไม่ติดกันจะสวยกว่านี้นะ
ใช่
มันจะออกกระจาย
นี่ไงเห็นไหม
โอ้ยโอ้ย ว้าว ว้าว
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ว้าว อุ้ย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 
<laughs> ฟองติดหัวพี่แคน เอาเต็มหน้าแล้วครับตอนนี้
อยากใส่ขวดสบู่อันใหญ่มันเติมยาก
เอาเต็มหน้าเต็มหัวแล้ว
แค่จุ่มแค่นั้นลูกไม่ต้องไปคนของพวกหนูอ่ะ แค่จุ่มลงไปแค่นั้นเอง เป่าเป่าข้างหน้าหน่อย เป่าฟองทิ้งออกจากปลายปืนอ่ะ จุ่มแค่นั้นไม่ต้องไปคนคนแล้วมันเป็นฟองครับ
โอ้ เอาวันนี้วันอะไรเด็กๆ
วัน
วันสงกรานต์ สงกรา
อ้าวสวัสดีวัน
นต์
ฟองสบู่กัน
สงกรานต์เพื่อนๆหน่อย
สวัสดีวันสงกรานต์ วันนี้
จิ้มเนี่ยป่าจิ้มแค่นั้นแหละจิ้มทีเดียว
เป็นวันสงกรานต์ โอ้โห โอ้โห โอ้ย แต่มันจิ้มแค่นี้แล้วสบู่มันออกมา
นี่ดูดิป่าจิ้มแค่นี้แหละ